สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันหน่วยสัตว์น่ารักกันนะคะ
ปริศนาคำทายอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน เฉลย สุนัขค่ะ อะไรเอ่ย เช้าตื่นขึ้นมา คำนั่งจับคอน มีหางมีหงอน ตอนเช้าปลุกคน เฉลยค่ะ ไก่ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่เท่าฟ้า มีขาสี่ขา มีงวงมีงา ตาเล็กนิดเดียว เฉลยค่ะ ช้าง สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่มนุษย์นำมาเลี้ยงดู เพื่อให้เป็นเพื่อนและใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ สัตว์เลี้ยงแบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ เลี้ยงไว้เป็นอาหารและผลผลิต เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน เลี้ยงไว้ดูเล่น สัตว์เลี้ยงไว้เป็นอาหารและผลผลิตได้แก่
Chicken.
ไก่
Pig.
หมู
Duck.
เป็ด
Cow.
วัว สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้แรงงานได้แก่
Buffalo.
ควาย
Horse.
ม้า
Elephant.
ช้าง สัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นได้แก่
Dog.
สุนัข
Cat.
แมว
Bird.
นก
Rabbit.
กระต่าย
Fish.
ปลา เช่น ปลาทอง ปลาหางนกยูง อาหารและที่อยู่ของสัตว์เลี้ยง แมว แมวจะชอบกินปลา เช่นปลาทู แมวชอบกินอาหารเม็ด และอาหารเปียกของแมว แมวจะอาศัยอยู่ในกรง หรือในบ้านร่วมกับคน สุนัข สุนัขจะกินอาหารเม็ดและข้าว จะอาศัยอยู่ในบ้านสุนัข กรง หรืออยู่ร่วมกับคน ปลาจะอาศัยอยู่ในบ่อ ในโหล และตู้ปลา ปลาจะกินอาหารเม็ด หรือตะไคร่น้ำ กระต่ายจะกินอาหารเม็ด กินหญ้า กินกล้วย แอปเปิ้ล และแครอท กระต่ายจะอาศัยอยู่ในกรง นก นกจะกินอาหารเม็ด ธัญพืช ผลไม้ และหนอน นกจะอาศัยอยู่ในกรง ไก่ ไก่จะกินข้าวเปลือก ธัญพืช ไส้เดือน ไก่จะอาศัยอยู่ในสุ่มไก่ ล้าว หรืออยู่ในกรง เป็ด เป็ดจะกินข้าว กินธัญพืช กินปลาตัวเล็กๆ และอาศัยอยู่ในเล้าเป็ด หมู หมูจะกินอาหาร กินหยวกกล้วย กินรำข้าว หมูจะอาศัยอยู่ในคอก วัว วัวจะกินหญ้าเป็นอาหาร วัวจะอาศัยอยู่ในคอกของวัว ควาย ควายจะกินหญ้าเป็นอาหาร ควายจะอาศัยอยู่ในคอก เรียกว่าคอกควาย ม้า ม้าจะกินหญ้าเป็นอาหารและพืชต่างๆ ม้าจะอาศัยอยู่ในคอก เรียกว่าคอกม้า การดูแลสัตว์เลี้ยง โดยการให้อาหารสัตว์เลี้ยง แต่เราจะไม่ใช้มือให้นะคะ เราจะใส่ภาชนะ เด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่ควรไว้ใจสัตว์เลี้ยง ควรพาสัตว์เลี้ยงไปตรวจ และฉีดยา เพื่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง และป้องกันเชื้อโรคต่างๆ เราควรดูแลรักษาความสะอาดด้วยการอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยง ข้อควรระวังของสัตว์เลี้ยง เราไม่ควรเล่นสัตว์เลี้ยงแรงๆ หรือแกล้งสัตว์เลี้ยง เพราะอาจทำให้มันเกิดความเจ็บ และเมื่อมันเจ็บ มันจะทำร้ายเราได้ เราไม่ควรไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงที่เราไม่รู้จัก เพราะว่ามันไม่คุ้นเคย มันอาจจะกัดเราได้
หน่วยสัตว์น่ารักก็จบลงแล้วนะคะ และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ